วันนี้ยายจะทำถั่วกวนให้ทุกคนกินนะ อันนี้ถั่วเขียวซีกนะทุกคน แช่น้ำ3 ชั่วโมง และเอามานึ่ง 20 นาที แล้วก็เอามาปั่นด้วยเครื่องปั่นนะ สมัยก่อนไม่มีเครื่องปั่นยายก็ใช้ตำเอา แล้วก็หัวกะทิ แล้วก็งา และก็น้ำตาลทุกคน อันนี้มะพร้าวขูดขาวนะ ยายซื้อมา โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกัน อันนี้กะทิเมื่อกี้เอากระชอนวางนะ มันก็ติดกระทะหน่อยหนึ่งยายก็จะเอากะทิใส่กระทะ กระทะนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเหม็นคาวนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่มีอะไรใช้ใช่ไหม และต้องการเอากระทะทำขนมนะ กลัวว่าจะเหม็นคาวกับข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ ต้มน้ำร้อนเลย ต้มลวกกระทะสัก2 ครั้งกลิ่นจะไม่มีเลยทุกคน เพราะว่ายายไม่มีกระทะทองแดงกระทะสแตนเลสอะไรก็ไม่มีไอ้ที่เขาทำขนมอะว่าไว้จะหาซื้อมาใช้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่มีนะ เอากระทะนี้ไปก่อน เทกะทิใส่ลงไป เปิดไฟ แล้วรอกะทิเดือด ตะหลิวกวนนี่ก็เหมือนกันนะทุกคน ยายก็ลวกพร้อมกับกระทะ เพื่อล้างกลิ่นคาวกับข้าวออกไป กวนกะทิให้มันเดือดก่อน งานี้ อันนี้งานี้ยายคั่วนะ คั่วแล้วก็ใส่ครกบดบดบด อย่าตำนะทุกคนตำแล้วมันกระเด็นหมด ใช้คั่วแล้วแบบกดกดสากอะกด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 ให้ทั่ว หอมหอม แต่งาขาวเนี่ย ถ้าเทียบกับงาดำงาดำจะหอมกว่านะ กะทิเดือดแล้ว ยายก็จะใส่เกลือไป ประมาณครึ่งช้อนชานะ แล้วยายก็จะใส่ถั่วลงไป แล้วก็กวน ไอตอนปั่นน่ะ ทุกคนถ้าชอบหยาบก็ไม่ต้องปั่นละเอียดนะ โอ้ยแม่คุณเอ้ยเริ่มกระเด็นแล้ว ยายเบาไฟก่อน กระเด็นแล้วทุกคนเต็มบ้านแหละไม่ต้องห่วง ยายก็จะใส่น้ำตาลนะ พอใส่น้ำตาลปุ๊บมันจะเป็นน้ำมาอีกหน่อย นี่น้ำตาลถุงเก่า ตาชอบหวาน ส่วนยายอ่ะชอบกำลังดี คนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆคนไปจนเขาจะไม่ติดกระทะพอไม่ติดกระทะก็ใช้ได้แล้ว สงสัยน้ำยายจะน้อยไปหน่อยกะทิ ไม่เป็นไรแค่ไหนแค่นั้นเนาะ กวนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆทุกคน โหหวานเจี๊ยบจ๊าบ หวานเจี๊ยบจ๊าบ คนไปเรื่อยๆ หอมมาทุกคน ยายก็จะใส่งาลงไปแล้วนะใส่งาลงไป จะเพิ่มความหอมอีก ถั่วกวนงาขาว หอมหอม ยายแอบเอาไอ้นี่ใส่ไปนะทุกคน อร่อยหอม ที่เขาทำขายเขาก็ใส่แบบนี้แหละทุกคน ก็จะใส่กากมะพร้าวลงไปด้วย ถ้าบางคนเอากะทิน้ำหอมกวนนะ เอาน้ำมะพร้าวอ่ะน้ำมะพร้าวน้ำหอมมากวนอ่ะ โอ้อันนั้นยิ่งหอมมาก เดี๋ยวยายจะรอให้มันไม่ติดกระทะทั้งหมดนะทุกคน หอมหวานอร่อย ที่จริงอ่ะเขาจะกวนไปทางเดียวกันนะ แต่ยายกวนมั่ว เพราะว่า ถ้าเป็นข้าวเหนียวเขาจะไม่กวนย้อนให้กวนไปทางเดียวเขากลัวเม็ดหัก แต่อันนี้เราป่นจนแหลกลานแล้วไม่ต้องกลัวมันหักแล้วนะทุกคน ไหมเริ่มจะใช้ได้แล้วไหมไม่ติดกระทะแล้วนะทุกคน อันนี้ยายใช้ถั่ว2 ขีดครึ่งนะ2 ขีดครึ่ง วันนั้นยายซื้อมาครึ่งโลถุงละครึ่งโล ยายเอาไปทำไส้ขนมต้มยวนไปแล้ว2 ขีดครึ่ง2 ขีดครึ่งพอแช่น้ำปุ๊บมันก็จะได้ครึ่งโล ก็จะได้5 ขีด คือถ้าเราแช่น้ำแล้วมันจะพองอีกเท่าตัว ใกล้ใช้ได้แล้วทุกคน อันนี้ยายก็ปิดแก๊สแล้วนะทุกคน ใครจะเอาปั้นเป็นไส้ อันนี้ก็ได้เลยนะ ไส้ขนมต้ม ยวน จะเป็นขนมเทียนก็ได้แต่ต้องปรุงอีกรสหนึ่งตอนนี้ใช้ได้แล้วแต่เนี่ยนะ ยายชอบใส่โหลไว้แล้วก็ตักกินหรือไม่ก็ใส่คัพเปอร์แวร์ไว้ เดี๋ยวยายใส่ถาดเล็กๆไว้มันจะได้แห้งพอแห้งแล้วมันจะได้แข็งตัว เดี๋ยวดู ใส่ไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเกลี่ยๆปุ๊บพอแข็งแล้วเราก็ ตัดได้เลยนะทุกคน อันในแบบของยายนะทุกคนใครจะเอาไปทำกินทำตามก็ทำนะ ยายทำกินในครอบครัวได้แต่ถ้าทำเอาไปขายหรือเอาไปอะไรน่าจะไม่ได้ เนี่ยทุกคน แล้วก็เอาไว้ตักกิน เวลาจะกินก็ตักใส่ถ้วยมา อร่อยเวอร์วังไม่ต้องหาพิมพ์นะคะทุกคน ไม่ต้องหาแม่พิมพ์มา อร่อย หอมหวาน หอมถั่วแล้วก็หอมงาที่ยายงาขาวที่ยายตำใส่ไป อร่อยมากทุกคนใครสนใจจะทำกินนะ ทำได้เลยทุกคนเพราะซื้อ อันละ20 บาท15 บาทไม่พออิ่มยาย กัดไปติดข้างแก้มยายก็หมดแล้วชิ้นหนึ่ง มากินด้วยกันทุกคน